Together Podcast.
คนเป็นพิษ ครั้งหนึ่งผมเคยทำงานกับคนเป็นพิษหรือ Toxic People ตัวจริงเสียงจริง ไม่ใช่เป็นพิษแค่กับผม แต่ต้องยอมรับว่าเขามีผลต่อผมอยู่ช่วงหนึ่ง แต่เขายังพ่นพิษใส่คนอีกมากด้วย เขาไม่เคยพลาดสักโอกาสในการเอื้อประโยชน์ให้ตัวเอง เขาวิจารณ์ทุกคน บ่อนทำลาย ไม่ซื่อสัตย์ และไม่น่าไว้วางใจ ถ้ามีคนท้าทายพฤติกรรมของเขา เขาจะกลายร่างเป็นพวกข่มขู่ เพื่อนร่วมงานล้วนกลัวเขา เท่าที่ผมรู้ เขาไม่ใกล้ชิดกับเพื่อนร่วมอาชีพเลย ผมนึกไม่ออกเลยว่าคนไข้ของเขาจะเป็นอย่างไร ทุกวันนี้ผมยังหวังอยู่ตลอดว่า แพทยสภาน่าจะสนใจเขาอีกสักหน่อย ผมขอสมมุติชื่อเขาว่าอเล็กซ์แล้วกัน เมื่อคิดย้อนกลับไป อเล็กซ์มีสองเรื่องที่สะกิดใจผม เรื่องแรกคือ เขายังคงทำงานในตำแหน่งจูเนียร์ตอนวัยกลาง 40 ซึ่งขัดแย้งมากกับการกระหายความสำเร็จของเขา เขาไม่ใช่คนโง่ ผมจึงเชื่อว่าการเป็นคนมีพิษของอเล็กไปจำกัดเส้นทางความสำเร็จของเขา เรื่องที่สองคือ เท่าที่ผมรู้ ไม่มีเพื่อนร่วมงานคนไหนเดือดร้อนจริงจังกับการกระทำของเขาเลย เราเคยกลัวเขา เขาข่มขู่เก่ง แต่เราก็เอาตัวรอดกันได้ แล้วมันเป็นไปได้อย่างไร ผมเชื่อว่าเพราะเขาโจ่งแจ้งเกินไป ไม่ต้องมีเขา หาง และไม่ต้องถือสามง่ามในมือ เขาก็ไม่มีทางเป็นพิษมากไปกว่านี้ได้อีกแล้ว เราจึงปฏิบัติต่อตัวเขาอย่างระมัดระวัง หลีกเลี่ยงเขา และสงสัยคำพูดของเขาแค่พอเหมาะพอควร อเล็กได้มอบเบาะแสสำหรับรับมือพิษร้ายแก่พวกเรา คงมีแค่คนที่เปราะบางขนาดหนักเท่านั้น ถึงจะโดนอเล็กทำร้ายได้จริงๆ พวกเขาต้องมองไม่เห็นการคุกคามที่อเล็กแสดงออก หรือไม่สามารถหลีกเลี่ยงการตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของเขา ผมยังกลัวว่าเขาอาจรับสมัครคนแบบนี้มาเป็นเหยื่อ เพราะเขาน่าจะหาคนมาใช้งานและทำร้ายได้เก่งพอตัว เบาะแสที่เราได้คือ มีน้อยคนที่เป็นพิษต่อทุกคน มีน้อยคนที่เป็นพิษได้ทุกสถานการณ์ แล้วมีแค่บางคนที่มีเสน่ห์ ฉลาด ประสบความสำเร็จ และยังมีพิษด้วย คนเหล่านี้ใช้ทักษะอันยอดเยี่ยม ซ่อนเจตนาแท้จริงเอาไว้ และมีความสามารถในการทำร้ายคนรอบข้างสูงมาก ทำนองเดียวกัน ถ้าคุณโชคร้ายพอที่จะพาตัวเองไปขวางทางเดินของคนโรคจิตในตรอกมืด นั่นแปลว่าคุณซวยหนักมาก ผู้ป่วยทางจิตไม่ได้จู่โจมใครบ่อยนัก ส่วนใหญ่ที่พบเจอจะเป็นคนที่เป็นพิษต่อบางคนหรือบางสถานการณ์มากกว่า ไม่ใช่กับทุกคน บางคนก็เป็นพิษแค่ในบางเวลาเท่านั้น นี่คือชีวิตจริง คนส่วนใหญ่ไม่เหมือนอเล็ก ถ้าเราอยากป้องกันไม่ให้ตัวเองถูกทำร้ายโดยคนเป็นพิษ เราต้องเข้าใจจุดอ่อนของตัวเอง รวมทั้งรู้ว่าเขาอาจทำร้ายเราอย่างไร มิเช่นนั้นเราจะทุกข์ทรมาน ขาดความสุข แล้วเมื่อถึงระยะเวลาหนึ่ง เราอาจป่วยจากความเครียด ส่วนใหญ่แล้ว คนที่เสี่ยงจะเดือดร้อนจากคนเป็นพิษ มักเป็นคนดีและซื่อสัตย์ คนมีพิษหลากหลายรูปแบบล้วนรับสัญญาณได้แจ่มชัด และตามหาคนแบบนี้ ดังนั้นถ้าคุณหรือคนที่คุณเป็นห่วงเป็นใยเป็นคนจิตใจดี คุณควรตั้งใจอ่านเนื้อหาในบทนี้เป็นอย่างยิ่ง จำได้ขึ้นใจก็มีชัยไปกว่าครึ่ง แล้วคุณหรือคนที่คุณห่วงใยเสี่ยงจะเดือดร้อนจากคนเป็นพิษหรือไม่ ลองตรวจสอบจากลักษณะนิสัยที่เป็นจุดอ่อนจากลิสต์ด้านล่างนี้เลย คุณเป็นคนแบบนี้หรือไม่ ใจดี ห่วงใย เชื่อใจคน ใจกว้าง ให้อภัย วางความสำคัญของตัวเองไว้ท้ายสุด อ่อนไหว ยอมคน โทษตัวเอง ขาดความมั่นใจ ต้องการการยอมรับ ไม่กล้าเผชิญหน้ากับความขัดแย้ง ขี้กังวล มีแนวโน้มที่จะเป็นโรคซึมเศร้า ถ้าคุณตอบว่าใช่เกินครึ่งหนึ่ง คุณอาจเป็นขนมหวานของคนมีพิษได้เลย จากนี้ไปจะขออธิบายบุคลิกภาพบางประเภทที่พิสูจน์แล้วว่าเป็นพิษ ยิ่งคุณพัฒนาความสามารถในการรับรู้ลักษณะและพฤติกรรมเหล่านี้ก็ยิ่งคุ้มค่า แม้ในชีวิตจริงไม่ค่อยมีใครถูกจัดเป็นประเภทใดประเภทหนึ่งได้อย่างหมดจด และในหัวข้อถัดไปจะมาอธิบายลักษณะนิสัยของบุคลิกภาพที่พิสูจน์แล้วว่าเป็นพิษ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาเพียงบางส่วนจากหนังสือ เธอหรือฉันใครกันที่ TOXIC ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเป็นส่วนสำคัญของการเรียนรู้และการเติบโตไปด้วยกัน หากคุณผู้ฟังชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ แล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไป สวัสดีค่ะ